ก็สวัสดีครับ อยู่กับรายการมีซักซีดี ได้กล่องหูฟังมาแล้ว ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้จัก ที่นี่มีคนซื้อมาให้ ก็ นะฮะ ก็เป็นไมค์ ก็ใช้ได้อยู่นะ เท่เท่อยู่ เป็นรูปควายด้วย แต่ปัญหาก็คือ มันยังช็อตเหมือนเดิมนะฮะ ลองใช้แล้วเสียงมันยังช็อตอยู่ ก็ได้ไมค์แบบนี้มา แกะกล่องแบบเละมาก แป๊บนึงนะ หูฟังมันก็จะเป็นแบบนี้เลย มีสายให้มีไมค์ให้ นะฮะ เดี๋ยว ขอเปิดเครื่องก่อน แป๊บนึงนะครับ ก็หูฟังก็เป็นอย่างนี้ครับ โอ้ สายก็ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ มีอะไรรัดเรียบร้อย ไมค์ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เรามาแกะกันกัน ตอนนี้ก็เสียบไปเรียบร้อย โต๊ะก็เละอยู่ในระดับหนึ่งนะ ก็ ไม่รู้รุ่นอะไร เรามาทดสอบเสียงใน Garena Talk Talk กันนะ ขอเข้า Garena แป๊บ เกะกะจริง ผมจะถอดหูฟังออกนะฮะ จะได้ยินเสียงจากคอม นี่ครับ Garena แอดเลยตามบาย ผมไม่รู้ นะฮะ ไมค์มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ให้ฟังเสียงนะตอนนี้ ช็อตไหม ก็เป็นงี้นะฮะ โอเค ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ถ่ายแค่นี้แหละ แล้วก็